สวัสดีค่ะ ป้าสิมาเก็บใบหญ้าส้มให้เบิ่งเด้อค่ะ สิเก็บไปกินกับ ป้ามี จะเอิ้นว่าป่นมันก็บ่แม่นมันคล้ายๆเอาปลาแซลมอนไปคั่วๆแล้วก็ใส่พริกใส่ปรุงคล้ายๆป่นนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าหั้นป้าบ่เอิ้นว่าว่าป่นสิเก็บใส่ มันมันส้มมันแซ่บแล้ว มันส้มที่ป้าเคยเว้าให้ฟังมันมันส้มคล้ายๆใบบักขามห่าลางอันก็คล้ายๆบักยม แต่ว่าหม้องหม้องที่ป้ามามาเก็บนี่ มันเป็นแบบแบบใบพื้นเมือง มันจะเป็นพันธุ์น้อยๆค่ะ เก็บยากเติบเดะเก็บยากเติบพู้นน่ะ ใบน้อยๆเท่าเนี่ยค่ะ ใบน้อยน้อยเก็บโดนเติบนั่นแหล้วส้มขนาดเลย เอาไปตำใส่บักหุ่งแทนใบบักขามคือสิได้อยู่เดะเนี่ยค่ะ มันใบน้อยคันจะคันจะถือกล้องเก็บ มันสิสั่นโพดค่ะ กล้องมันสิสั่นมันจะคล้ายๆคล้ายๆใบ มันจะส้มคันแม่นผู้ใดรู้จักผักเสี้ยวน่ะค่ะ ผักเสี้ยวใบคล้ายๆกับใบกาหลงน่ะ มันส้มแบบนั้นล่ะ ป้าจำได้อยู่สมัยน้อยๆพี่สาวป้าเพิ่นเพิ่นเป็นครูอยู่โรงเรียน เขาเอิ้นโรงเรียนประชาบาลบ่น้อโรงเรียนประจำหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านน้อยๆมันจะมีต้นผักเสี้ยวอยู่ต้นหนึ่งส้มส้มใบมันน่ะค่ะเนี่ยมันเก็บ มันเก็บทีละวิตามินซีหลายนะนี่ เดี๋ยวจะป้าสิไป มันจะอยู่ในพวกเดียวกับใบใบ ใบที่คล้ายๆโอ้ยป้าเอิ้นบ่เป็นที่มันเป็นใบสามสามอันออกมาคือผักแวนน่ะ ที่ส้มๆน่ะ ที่มันอยู่นำสนามหลายๆค่ะ มันเป็นพวกเดียวกันเขาเขาเอิ้นอยู่ในพวกเดียวกัน ประเทศนี้เด้เขาจัดมันอยู่ในพวกเดียวกันค่ะ พวกใบส้มมีตั้งแต่หญ้า อากาศดีอยู่ แต่ว่าคันมาเว้าถึงว่าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย มันปลิวมาได้ไกลตั้งสามเมตรกว่าหรือสองเมตรกว่าเนาะค่ะ แม่นมันปลิวได้สองเมตรกว่านี่ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ไปฮอด ไปฮอดฮั้วหม้องหั้นล่ะ แต่บัดนี้ เขาบอกว่ามันจะมันจะปลิวได้ไกลขนาดนั้นว่าซั่นค่ะ แล้วก็มันอยู่ในอากาศได้ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น มันก็ตาย คันยังบ่มีผู้ใด คันยังบ่มีผู้ใดสูดเอามันเข้าไปค่ะ ทีนี้พอสูดเอามันเข้าไปในร่างกายแล้วบัดนี้ มันมันจะมีชีวิตอยู่ในร่างกายของของสิ่งมีชีวิตเนี่ยค่ะบ่ว่าสิเป็นคนหรือบ่ว่าสิเป็นสัตว์จั่งซี้ อู้ ปานใดเนาะ ปานใดมันจั่งสิหายไปเบิ่งค่ะ เนี่ย ต้นจั่งซี้ หลายอยู่แต่ว่ามันน้อย เป็นแบบใบน้อย เกิดมาบ่แม่นสามเดือนแล้วบ่เนี่ย ยังบ่ทันได้ใหญ่เลย เขาเป็นพันธุ์น้อยของเขาค่ะ อันเสียงดังอยู่กวบกวบนั่นเกิบเกิบคนแล่นค่ะ เนี่ย บ่เอาไปหลายดอก เอาไป เอาไปหยุบหนึ่ง วิตามินซีมันคือสิมีอยู่เนี่ย เนี่ย มันไคอยู่หม้องที่ป้าอยู่เนี่ย มัน มันบ่เป็นหม้องแออัดค่ะ มันอยู่ริมห้วย มันบ่แออัด แล้วก็มันมีผักให้เก็บนี่แหล้วค่ะ มีผักต่อไปนี้ผักหลายแนวหลายอย่างอยู่ แต่ที่เขาบอกว่าให้อยู่บ้านน่ะ เขายังบ่ทันออกกฎว่าห้ามออกจากบ้าน ของป้านี่มันสิ มัน มันสิแย่กว่าพี่ๆน้องๆที่เพิ่นมีเรือน พี่ๆน้องๆที่เพิ่นอยู่บ้านส่วนตัวน่ะค่ะ เพิ่นก็อยู่ในบ้านเพิ่นบ่ต้องไปสัมผัสกับคนอื่นนอกจากคนในครอบครัวเนาะค่ะ แต่ของป้าเนี่ย มันอยู่อพาร์ตเมนต์ ซึ่งอพาร์ตเมนต์นั่นน่ะมัน โห ป้าว่าบ่แม่นเป็นพันๆคนพู้นบ่ค่ะ แต่ละตึกน่ะ มันก็ต้องใช้ลิฟต์บาดเนี่ย คือจั่ง คือจั่งป้านี่แหล้วล่ะ คันบ่ให้ออกมาย่างจั่งซี้เลยน่ะ <laughs> ป้าพัน พันอดบ่ได้ นอกจากนั่งเฮ็ดคลิปเว้าอยู่ใน อยู่ในอพาร์ตเมนต์น่ะ นั่งคลิปเว้าไป คันว่าจะเฮ็ดคลิปกินว่าซั้น บักไม้ก็ยังบ่ทันได้ไปซื้ออยู่ ป้าบ่กล้าไปซื่อๆเพราะว่า มันมีคนเว้าแต่ว่าป้าก็ยังบ่ทันรู้อยู่ เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เจ็ดมื้อแล้วค่ะฮอดมื้อนี้มื้อที่แปดซ้ำเป็นหยังป้ายังบ่ได้ออกไปขึ้นรถ subway เลยป้าก็เลยบ่รู้ว่ารถ subway เขายังแล่นแล่นตรงเวลาบ่ <laughs> ถุงมือขาด ทีนี้คันไปแล้วรถ subway มันมันแล่นบ่ตรงเวลา มันจะเสียเวลาย่างไปย่างมาป้าก็เลยยังบ่ทันกล้าไป เราได้ยินข่าวเขาบอกว่าในนิวยอร์กซิตี้น่ะค่ะ คนอยู่ข้างนอกจะน้อยลง ในร้านอาหารนั่นเขาบ่ให้ไปนั่งกินเดะค่ะ เขาให้ซื้อแล้วก็เอาเมือบ้าน แล้วก็มีพวกอีกพวกหนึ่งพวกคนเอาไปส่งตามบ้านน่ะค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าปลอดภัยเดะคันเว้าถึงในกรณีที่ว่า คนที่เอาไปส่งก็มีเชื้อโรคจั่งซี้แล้วจั่งตำบักหุ่งรึพวกยำจั่งซี้น่ะค่ะเราก็บ่รู้ว่าเวลาเขาชิมเนี่ย เขาจะใช้ช้อนกลางบ่ เพราะว่าบางคนเขาจะถนัดชิมแบบที่ว่า เอาเอาช้อนที่คนมาแล้วเอามือแตะจั่งซี้ค่ะ เอามือแตะ คือบางคนนี่เพิ่นก็เพิ่นก็เคร่งในด้านความปลอดภัย เพิ่นนึกถึงหัวอกหัวใจของคนกินจั่งซี้ค่ะ แต่ว่า มันก็บ่แม่นจั่งซั้นทุกคนไปค่ะ ก็เลย โอ้ยมันต้องระวังคุแนวคุอย่างแล้ว ป้าอยากไปซื้อบักไม้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งป้าอยากไปเบิ่งสภาพตลาดว่ามันเป็นจั่งใดอยู่หั้นมันมันมาติดขัดหม้องรถ subway เนี่ย เขาบอกว่ารถ subway คนน้อยลงเดะค่ะ มันแฮ่งจะดีซ้ำเป็นหยัง แต่ว่าในนิวยอร์กซิตี้นี่ที่เขาเขาย้านที่สุดเลยคือในหลุมรถ subway กับอยู่ในรถ subway ค่ะ ซึ่งมันบ่รู้ว่าผู้ใดเขามีเชื้อบ่เขาเขาย้านหม้องนี้ล่ะค่ะ ลบต้นต้นอันนี้ออกก่อน ป้าอยากไปซื้อบักไม้อยากไปซื้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้าวเหนียวข้าวสารข้าวเหนียวป้าเหลืออยู่สองถุงหนึ่งบ่แม่นถุงเท่าพี่เดะค่ะ ถุงประมาณเนี่ยห้ากิโลบ้านเราน่ะเหลืออยู่สองถุงกับข้าวก่ำอีกถุงหนึ่ง แต่ว่าอันที่ป้าออกมาเฮ็ดคลิปยามมื้อเช้าเนี่ย คือจะบ่เป็นหยังดอกขอให้ปลอดภัยแหน่มันคือสิบ่ปลิวมาจั่งซี้ดอกค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ยินเดะล่ะค่ะว่า คนที่อยู่เลาะนี่ติดเชื้อไวรัสผีบ้านี่แล้ว ยังบ่ทันได้ยินอยู่ค่ะคันแม่นได้ยินว่ามีคนติดอยู่อยู่หม้องที่ป้าอยู่นี่ก็คือสิบ่กล้าออกมาค่ะ คือสิบ่กล้าย่างออกมา โอ๊ย สมัยก่อนที่ฝีดาษเนาะค่ะ ที่ฝีดาษระบาดน่ะ สมัยหมายถึงว่าสมัยโบราณน่ะ ฝีฝีดาษระบาดนี่ ป้าว่า พวกคนในสมัยก่อนเพิ่นก็ต้องย้านเดะค่ะ อู้ย แฮ่งทรมานคักฝีดาษน่ะ แล้วก็อีกโรคหนึ่งโรคห่าน่ะค่ะ โรคห่านั่นก็คือโรคอหิวาตกโรคนั่นล่ะ จนเอากลายเป็นมาเป็นคำด่ากันค่ะ โรคห่าน่ะ อันนั้นก็ แต่ว่ามัน มัน โอ้โฮ ช่วงที่โรคห่าระบาดนั่นคนตายหลายเดะค่ะ คนตายเป็นเบือเลย ใช้คำว่าคนตายเป็นเบือ อันสองคนผู้หญิงสองคนเนี่ย ฝรั่งกับผู้ผู้หญิงจะเป็นคนเอเชีย ป้าบ่รู้ว่าเป็นเกาหลีรึจีน มื้อวานเลาก็มายืนถ่ายรูปอยู่หม้องนี้ เพราะว่ามันสิมีแมวตัวหนึ่ง แมวตัวหนึ่งมานั่งอยู่หม้องก้อนหินนั่นค่ะ ป้าบ่รู้ว่าเลามาถ่ายวิวรึเลามาถ่ายแมว มาอีกแล้ว จนคำว่าโรคห่าเนี่ย เอามาด่าเป็นคำด่าของคนเลยเดะค่ะ ไอ้คำว่าโรคห่าเนี่ยมันก็คือโรคอหิวาตกโรค อู้ย คนตายหลายเดะสมัยนั้น เพราะว่ามันยังบ่มีการที่ไปสอนกันเนาะค่ะว่าให้กินของร้อนร้อน ให้ต้มน้ำกินอิหยังจั่งซี้ มันก็ลามไปบัดนี้คนก็ติดเชื้อแบคทีเรียจากโรคห่า โรคอหิวาตกโรคนั่นเนาะค่ะ พอต่อมามันก็จะมีที่หนักที่สุดในสมัยนั้นโรคห่า แล้วก็โรคไข้ฝีดาษ ไข้ทรพิษเนี่ย แต่ต่อมาเขาก็ เขาเจ้าก็คิดค้นวัคซีนได้ วัคซีนป้องกันได้ จั่งฝีดาษนี่ก็ต้องปลูกฝีเนาะค่ะ ปลูกฝี โอ๊ย หลายคนมีหม้องจั่งซี้ แล้วก็ส่วนอหิวาตกโรคนั่นก็ฉีดวัคซีน มันแก้ได้ในสมัยนั้น เขาเจ้าเพิ่นก็คิดค้นหาวัคซีนมาแก้จนได้ แล้วก็มันก็ยังมีอีกอันหนึ่งเด้อค่ะ วัณโรค อันวัณโรคนั่นก็ติดต่อคือกัน แต่ว่าในที่สุดเขาก็คิดวัคซีนมาฉีดป้องกันวัณโรคได้ค่ะ อันไวรัสอันนี้เขาก็เดี๋ยวเขาก็คิดค้นได้ แต่ทีนี้พอไวรัสผีบ้านี่มันเบิดไปเนี่ย อีกบ่โดนมันก็ต้องมีเชื้ออันอื่นขึ้นมาอีก โอ๊ย มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เขามัน มัน มันคิดมามันก็เป็นตาย้านอยู่ค่ะ เป็นตาย้าน คนที่แข็งแรงนั่นล่ะค่ะสิ สิอยู่รอด คนแข็งแรงแล้วก็คนที่รู้จักรักษาตัวเองพวกนี้อยู่รอดแน่นอน โอ๊ย คลิปนี้ป้าน่ะเว้าเป็นคลิปหนักไปเด้อค่ะ เห็นมันอยู่ในช่วงไวรัสผีบ้านี่ระบาดก็เลยอดที่สิเว้าเรื่องนี้บ่ได้ค่ะ อันนี้มีคนมายืนถ่ายรูปอีก เดี๋ยวป้าสิไปยืนถ่ายรูปเบิ่งก่อนนะ เขามายืนถ่ายรูปอิหยังน้อนี่ มายืนอีกแล้วพ่อเฒ่าอันหนึ่งค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ